สวัสดีครับ Hydejung นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลองตัวอย่างเกม The Box of Fear นะครับ กล่องแห่งความกลัวเหรอ อันนี้เป็น demo นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณหนึ่งนะครับ ก็ตัวเอกก็น่าจะออกเดินทางตามหาลูกสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ แล้วก็ไปข้องแวะกับองค์กรองค์กรหนึ่งที่ชื่อว่า The Box ซึ่งน่าจะมีเรื่องลี้ลับหรือมีปริศนาอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องแปลกประหลาด ซึ่งตอนตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งแปลกประหลาดนั้นคืออะไรนะฮะ เราก็ไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับ ไป ในเรื่องเขาบอกว่ามีการหายตัวไปอย่างลึกลับของลูกสาวของเขานะครับ ส่วนมาร์กก็ติดตามเรื่องเบาะแสนะครับ แล้วก็นำเขาไปสู่บริษัทที่มีชื่อว่า The Box นะครับ ก็ยังไงก็ตามเขาก็ต้องตามหาคำตอบนะครับ แล้วเราต้องจับตามองเพื่อเปิดโปงองค์กรนี้ ตอนนี้เราตื่นมาที่เหมือนจะเป็นห้องสักห้องหนึ่งนะฮะ เขาน่าจะถูกจับมาขังไว้ในนี้ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มองไปรอบๆก็เป็นตึกเก่าๆนะฮะ ตึกเก่าๆ มีถังขยะที่มีสิ่งเน่าเหม็น เอ๊ะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นกระดาษที่มีรอยมือที่เป็นรอยเลือดนะฮะ เขาเขียนไว้ว่าฉันไม่สามารถหยุดคิดเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ฉันทำที่นี่ได้ I cut my hand ฉันตัดแขน ฉันตัดมือของฉัน ตรงที่ไอ้หน้ากระจกโง่อันนี้ และเพื่ออะไรล่ะ แต่อ่ะ ไม่เป็นไร มันก็เหมือนเป็นmasterpiece เป็นผลงานที่ชิ้นที่สวยงามที่เป็นศิลปะนะครับ ซึ่งอยู่บนฝาผนัง น่าจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะฮะ เอ๊ะ ตรงนี้เราเจอกุญแจนะฮะ เราได้กุญแจมาดอกหนึ่งแน่นอนครับ เราคิดว่าน่าจะเอามาไขประตูออกจากห้องนี้ไป ออกมาปุ๊บเราก็เจอเรื่องสยองขวัญเลยนะฮะ เป็นรถเข็นผู้ป่วยเลยนะฮะ รถเข็นผู้ป่วยนี้ถ้าเล่นเกมพวก horror ก็เราก็จะคุ้นชินใช่ไหมว่ามันจะต้องมีวิญญาณอะไรนั่งอยู่แน่ๆ แล้วก็นั่งดูทีวี แต่ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรในนี้เลยนะครับ ทีวีเปิดได้ไหม ปิดได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้มี นี่ไง Mommy doesn't like this channel แม่ฉันไม่ชอบทีวีช่องนี้เลย เห็นไหมฮะ รถเข็นมีผู้หญิงนั่งอยู่นะฮะ รถเข็นมีผู้หญิงนั่งอยู่ แต่เราไม่เห็นนะฮะ ส่วนตรงนี้นั้น เขาบอกว่าเป็น ปุ่มทีวีอันเก่าๆนะฮะ ใช่แล้ว ในเมื่อแม่เขาไม่ชอบ เราก็ไปเปลี่ยนช่องให้แม่เขาหน่อยแล้วกัน อ่ะ แม่ครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับ 2 ตึบ 1 เฮ้ย แม่ชอบดูช่องนี้จริงๆเหรอ โอ้โห แม่ นี่แม่ไม่นั่งแล้ว แม่ยืน แม่ยืนอยู่หน้าทีวีเหรอ เอ๊ะ มีหนังสือ มันเป็นหนังสือหนักๆอันหนึ่งนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่า เราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ หยิบปุ๊บ ปิดปั๊บ ระบบอัตโนมัติหรือเปล่า ทางซ้ายไม่น่ามีอะไรนะฮะ ขอมาสำรวจห้องนี้ก่อนแล้วกัน อือหือ อือหือ ตุ๊กตาอะไรกันนี่ โอ้โห ห้องนี้ไฟแดงแป๊ดใช่ฮะ เหมือนเป็นตุ๊กตาผีเลยฮะทุกคน บางอันก็หน้าตา ไม่สมประกอบ บางอันก็หน้าตาเละเทะนะฮะ อันนี้ ตาแดง ตาแดงเป็นน้ำพริกเลยนะฮะ ลิ้นชักเปิดได้ไหม เราเจอรูปถ่ายอันนึง เหมือนรูปถ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความหมายบางอย่างนะครับ ก็เป็นรูปตรงนี้นี่ มีรูปตุ๊กตา เก็บไป อันนี้สองไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ตรงนี้เป็นตู้เซฟ ซึ่งผมไม่รู้รหัส แล้วก็ ตรงนี้เหมือนเป็นคำใบ้นะฮะ ว่าวิธีการไขเซฟอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง สีอะไรบางอย่างในการหมุนตู้เซฟนะฮะ เอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าปริศนาตรงนี้เราจะทำยังไง เปิดออกมาก็ยังเป็นห้องที่มืดมนอยู่นะฮะ ห้องที่มืดมน เอ๊ะ มีควันอะไรอยู่นะ เหมือนมีคนนั่งอยู่ มีโน้ตบนโต๊ะอยู่อันหนึ่งนะฮะ เหมือนประมาณว่าเขาเขียนไว้ประมาณว่าเหมือนมีใครบางคนนี่พยายามที่จะหลบหนีออกไปจากห้องนี้The Secret Passage อันนี้เป็นข้อความ ที่เป็นความลับ Door that open and close on their own ประตูสามารถเปิดและปิดด้วยตัวของมันเองได้ ก็ของเล่นอันนั้นล่ะ ฉันคิดว่า เหมือนต้อง จัดเรียงมัน ของเล่นอันไหน มีของเล่นด้วยเหรอ ห้องนี้เปิดได้ไหม ห้องนี้เปิดได้ฮะ ตรงนี้เหมือนเป็นประตูที่ ใช้คีย์การ์ดซึ่งเรา ไม่มีคีย์การ์ด ส่วนประตูนี้ล่ะ ประตูนี้ ล็อกนะฮะ เป็นบ้านเหมือนมีคนอยู่นะ ดูตุ๊กตาสีมันหันไปทางนู้นด้วย ตรงนี้เป็น โคมไฟ เอ๊ะนี่คืออะไรเอ่ย ถ้าเรากดล่ะ อ๋อไอ้ที่ไอ้หนังสือมันมีน้ำหนักเพราะว่าเอามาวางตรงนี้แล้วเป็นประตูลับเข้ามานะฮะ บนโต๊ะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ของเล่นเหรอ น่าจะเป็น puzzle นะฮะ ถ้ากดอันนี้ กดอันนี้ อ้าวมัวติดซะอีก เราได้ที่ ที่ตัดเหล็ก เอ๊ะ รูปถ่าย ประมาณว่าเหมือนฉันเคยเห็นตรงนี้มาก่อนนะก็ไอ้ข้างหน้านี่แหละไอ้ข้างหน้านี่แหละ ตรงนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ห้องนี้ไม่น่ามีอะไรนะฮะ ในเมื่อเราได้ไอ้ตัวครีมตัดเหล็กแล้วเราก็ต้องหาห้องที่มี ครีมตัดเหล็ก ห้องอยู่ไหนเนี่ย ซึ่งน่าจะเป็นห้องที่อุ๊ย ชั่วโมงนี้เราจะต้องทำไงกับน้องเขาดีตอนเข้ามาก็ยังไม่เจอใช่ไม่ใช่เหรอ รวบรวมความกล้านะฮะน้องคง อ่อนโยน ทำอะไรไหม โอ๊ย ผมว่านะ ตรงนี้ไม่ปกติละ เราจะโดนไอ้วิญญาณเด็กนี้หลอกหลอนเหรอ ตัดออกไป ตรงนี้เป็นห้องล็อกเกอร์นะฮะล็อกเกอร์ที่เก่าๆทรุดโทรม รูปถ่ายล็อกเกอร์ เหมือนเป็นรูปถ่ายในสถานที่แห่งนี้หมดเลยนะ ไม่มี ซาร่า ฉันขอโทษ เหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าฉันไม่ใช่คนที่คุณตามหาหรอก แต่เราจำได้ว่าเขาเป็นซาร่า ขอสำรวจห้องนี้นิดนึงนะ เอ้าแล้วซาร่าล็อกทำไมอ่ะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย นิดหน่อยมันก็เอาเว้ย นิดหน่อยมันก็เอาเว้ย ไม่มีอะไร เอ๊ะมีโน้ต เขาบอกว่าเหมือนรูปถ่ายจะบอกพยายามบอกบางสิ่งบางอย่างแต่ฉันก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไรนะตอนนี้ บางทีแสงไฟเพียงเล็กน้อยก็สามารถช่วยได้ แสงไฟเหรอแต่เราไม่มีไฟแช็กเลยนี่ ไม่มีไฟฉายด้วย เหมือนเราเจอ ศพถูกเผา ผมว่านะเขาน่าจะเผาตัวเองตายเพราะมีถังน้ำมันแล้วก็ไฟแช็กอันนี้เอ๊ะเขาบอกว่าต้องใช้แสงไฟใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะช่วยได้นะฮะ อ่ะเก็บไว้ โอเค ดูน่ากลัวไม่น้อย มันคง ไม่ลุกขึ้นมาหรอกนะThe voice won't stop เสียงมันไม่หยุดเลย แม้กระทั่งตอนฉันจะปิดตา เหมือนพวกเขาพยายามพูดว่าช่วยรักษาฉันหน่อย But all they did was open door and we never mean to be touched. เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่นี่ เต๊ดเต๊ดเต๊ด น่าจะเป็นข้อความที่เขาทิ้งไว้นะฮะ มีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่นี่เหรอ แต่เรามีไฟเรามีไฟแช็กละโอ้ยโอ้ยโอ้ยโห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  แมงมุมก็มา แมงมุมก็มานะฮะ แมงมุมก็มา ห้องนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะฮะ โอ้โหปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปัก ประตูปิดเองประตูปิดเอง ไม่มีอะไร น้องมาอีกแล้ว ฮะ จะเอาอะไรก็บอกเดี๋ยวทำบุญไปให้ โอ้ยเฮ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 ้ย มันเฮี้ยนมันเฮี้ยนมันเฮี้ยน มันเฮี้ยน และแน่นอนผมว่าเราจะต้องเปิดตู้เซฟอันนี้ให้ได้นะ ผมเห็น เลข15ทางซ้ายซึ่งมีสีแดง15ทางซ้ายเพิ่งมีสีแดง ผมว่าผมเจอ keyword ละ keyword ก็คือน่าจะเป็นตัวเลขที่เราจะต้องหมุนตู้เซฟนะฮะตรงนี้เป็นสีแดงก็น่าจะเป็นอันเลขหมุนซ้ายนะฮะ15หมุนซ้าย15หมุนซ้าย มีอีกไหม10หมุนซ้าย 10ฟ้าหมุนซ้าย เหลือสีอะไรอีก แสดงว่ามี3ตัวเลขนะฮะเดี๋ยวผมลองเดินหาดูทั่วๆนะฮะ แดง15หมุนซ้าย ฟ้า10หมุนซ้ายเหลือสีเขียว เหลือสีเขียวนะครับ น่าจะเป็นห้องนี้55เขียวหมุนขวา55เขียวหมุนขวา แดงเขียวฟ้า15ซ้าย15หมุนไปทางซ้ายใช่ไหม15ซ้าย55ขวา แล้วก็10ซ้าย ใช่ไหมไม่ใช่15ซ้าย15ซ้าย15แล้วก็55ขวา แล้วก็10ซ้าย โอเค กุญแจน่าจะเป็นห้องที่ไอ้ ซาร่า อยู่ทางนี้ เกมนี้วิ่งไม่ได้ด้วยนะ โอเคเราตามหาลูกสาวเราได้แล้ว ซาร่ารอพ่อก่อน รอพ่อก่อนซาร่า ไขเข้ามา เอ๊ะตรงนี้เป็นชั้นล่างเหรอ นั่นไง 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 มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมา โอ้ยวิ่ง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 แมงมุมก็มาวิ่ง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 อย่าให้มันจับได้วิ่ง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 เข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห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  อ๊บ ซาร่าซาร่าโอ้โห ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็ลูก เฮ้ยเอ้ย โดนทุบ โอ้โห ทั้งเด็กทั้งผี ทั้งซอมบี้แล้วนี่ใคร ยินดีที่ได้เจอกัน โอ้ จบ demo นะฮะ เกมนี้ก็จะเป็น demo ที่แบบสั้นๆนะประมาณ 10-15 นาทีนะฮะ ก็ไปสามารถกด wishlist ได้ใน store ของ Steam นะฮะ ตอนนี้ผมก็ wishlist ไปแล้วก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะฮะ ยังไงก็ลองไปกดลองเล่นดูได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Hydejung ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย